ในที่สุดผมก็ได้ให้เจ้า mechasharkjira เป็นที่เรียบร้อยทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมาใช้เวลานานที่สุดตั้งแต่เล่นเกมนี้มาและผมก็ยังไม่สามารถอัพมันจนเวลตันได้เพราะว่าความสามารถไม่ถึงนะทุกคนมันใช้จำนวนฉลามที่เราจะต้องเก็บ quest เยอะเกินไปเว้ยทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงนกแก้วอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมก็ไล่มันเต็มที่เลยทุกคนแต่ว่าไล่ไม่ไปจริงๆนะมันก็ชอบมาเกาะอยู่ตรงระเบียงบ้านเอาล่ะแต่วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน mechasharkjira ก็จะมารีวิวพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะทุกคน ซึ่งอุปกรณ์ใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็น Petal Pistol ใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกก็ช่างแม่งก็ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร แต่ว่าความสามารถของตัวนี้ก็คือคล้ายๆไก่อาเว้ย เดี๋ยวผมจะท้าหาว่ามันคล้ายไก่อายังไง เดี๋ยวไปดูกันในเกมทุกคน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วประเด็นคือมันแจกฟรีด้วยนะทุกคน อ่ะ ซึ่งฉลามตัวนี้ก็ออกมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะทุกคน แต่ก็ยังคงเป็นฉลามหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างเก่งที่สุดในเกมนะปัจจุบันและเก็บไข่มุกดีที่สุด เพราะว่าเนื่องด้วย skill มันมี skill จะกึ่งกึ่งอมตะนะทุกคนเวลามันปล่อยเลเซอร์ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในด่านที่โหดที่สุด แล้วก็เป็นด่านที่ทุกคนน่าจะต้องคิดว่ามันเล่นยากที่สุดก็คือ Arctic Apocalypse นั่นเอง อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่เป็นสีเขียวเราไม่ใช่ฮักนะเว้ย สีเขียวใช่เลย นี่ไงก็เอาเดี๋ยวทำไมเป็นสีเขียววะ อ้าวโขดหินเป็นสีเขียวใครเป็นประทาสีไว้ตรงนี้นะฮะพี่ก็ช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็ทุกคน skill ของมันก็คือเวลาเรากดใช่ปะเนี่ยมันก็จะปล่อยถั่วระเบิดนะทุกคน แต่ว่าการระเบิดของมันจะช้ากว่าของตัวไกอานะทุกคนก็คือมันจะ delay มากกว่า แล้วก็มันจะ random หรือว่าสุ่มระยะเวลาในการระเบิดนะ อันนี้ก็จะเป็น quest ปลาเยอะนะทุกคนเป็นปลาซิวปลาซอยเยอะๆอะไรแถวๆนี้นะ แต่เราก็ไม่เป็นไร โอ้โห Great White Shark ปลาฉลามขาวตัวเล็กไปเลยอะเมื่อเทียบกับตัวเรา เดี๋ยวเราก็อาจจะตัวเล็กกว่ามันก็ได้นะ ถ้าเราได้ quest แบบว่าลดไซส์ของฉลาม โอ้โห อันนี้ที่ไม่เป็นสีเขียวก็คือเราผมอะติดตั้งอุปกรณ์พิเศษมานะทุกคน ซึ่งอุปกรณ์นี้สามารถหาได้จาก Battle Pass หรือว่า Splash Pass นั่นเองถ้าพูดถึงในเกมนี้นะ อ่ะมาดูกันว่า skill ทำอะไรได้ นี่เวลาเรากด skill แล้วมันก็ทำการพ่นเลเซอร์แบบนี้เลยทุกคน บอกเลยว่าสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะเลเซอร์เจ้าตัวนี้ แล้วก็อยู่ระยะเวลาในการอยู่ค่อนข้างที่จะนานนานพอสมควรนานกว่าเจ้า Dark Magic Shark ซะอีกนะทุกคน มันจะอารมณ์คล้าย Dark Magic Shark เลยแต่ผมว่ามันนานกว่าแล้วก็ดีกว่าตรงที่เวลาเรากดใช้ใช่ไหมทุกคนเราจะเป็นอมตะ มันก็ไม่เชิงอมตะหรอกแต่คือเลือดเราจะลดช้ามากๆเว้ยอันนี้คือเราโดนลด boost นะเนี่ยโอ้โหแล้วก็ไม่พอลดสภา <laughs> ลดอาหารไปซะอีกทุกคน อันนี้ก็คือ food health rate ก็คือเวลาเรากินพวกแต่ละอย่างมันจะทำให้ HP ที่เราได้รับมามันน้อยลงกันทุกคน ก็เป็น quest ที่แย่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะทุกคน มันจะมีแย่กว่านี้อีก อ่ะ แล้วก็นี้ผมใส่เจ้าลูกน้องมาเป็นเจ้าเทเวอร์ แล้วก็ปลาหมึก เอ้ยไม่ใช่ปลาหมึก เออมันคือปลาหมึก มันคือปลาหมึก ปลาหมึกม่วง ปลาหมึกม่วงมันดีกว่าปลาหมึกแดงตรงที่ปลาหมึกม่วงมันจะให้ point เราเยอะกว่าปลาหมึกแดงนะทุกคน แล้วก็ความสามารถในการกินของตัวแมงกะพรุนตัวปลาหมึกม่วงก็จะทำได้พอๆกัน ไม่ได้ต่างจากปลาหมึกแดงสักเท่าไหร่อะทุกคนอ่ะอันนี้คือเราตัวเล็กแล้วทุกคน <laughs> โดนลดไซส์แห่ลดไซส์แต่ก็ไม่ได้ลดความสามารถสักทีเดียวนะทุกคนแล้วก็กดใช้ไปตอนเนี้ยแล้วก็รอคือตอนเนี้ยคืออาหารไม่ค่อยจะมีอะไรให้เรากินเลยปุ๊บเราก็กินไปเลยแล้วก็จะมีน้องๆที่เข้ามาถามว่าทำไมมันทำยังไงให้หาเพชรได้เยอะๆนะทุกคนผมก็จะบอกเลยว่าเกมนี้หาเพชรได้เยอะๆส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากปลาเพชรนะแต่มาจากการทำช็อตพิเศษหรือว่าการแบบว่าระเบิดพวกเรือดำน้ำหรือระเบิดอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เพชรนะทุกคนอ่ะหรือไม่ก็ถ้าอยากจะได้เร็วๆหน่อยก็พยายามกดดูโฆษณาบ่อยๆนะทุกคนเพราะว่าก็จะเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เราได้เพชรได้ง่ายขึ้นเห็นปะอันนี้ก็ได้เพชรอีกแล้วคือเราไม่ได้กินปลาเพชรหรืออะไรนะเราก็ได้เพชรละนี่ก็ได้เวลากดแล้วก็กินไปก่อนเราพูดมากจนเราแบบไม่ค่อยได้กินเลยนะทุกคน <laughs> พูดเยอะเกินไปแล้วก็โอ้ยโกลัส2อันติดต่อกันผมว่าเลเซอร์ตัวนี้มันดีมากนะมัน คือความขี้โกงมันไม่ได้อยู่ตรงไหนนะมันอยู่ตรงที่เลเซอร์เว้ยฉลามตัวนี้นะคือทำให้มันติด meta อยู่นะตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีตัวละครไหนที่แบบว่ากด skill แล้วเป็นอมตะเหมือนตัวนี้เว้ยทำให้ผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เก็บไข่มุกง่ายที่สุดในเกมนะตอนนี้ถึงมันจะออกมาหลายปีแล้วก็เหอะแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่จะไปโค่นความเก่งกาจของมันได้นะตอนนี้ทุกคนไว้รอแบบว่าอาจจะต้องรอครบรอบ 15 ปีอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าเจ้าฉลามตัวนี้ก็คือมาฉลองครบรอบ10 ปีของเกม Hungry Shark World นะทุกคนที่มันปล่อยออกมาสมัยนั้นก็คือทุกคนตามหากันแบบฟึดฟัดเลยแหละเพราะมัน กว่าจะได้มานี่ก็เก็บไข่มุกกันระเบิดระเบ้อคือเก็บกันยากพอสมควรนะทุกคนเพราะสมัยนั้นยังไม่ได้มีแบบฉลามพวกแบบฉลามไกอาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะให้เราเก็บไข่มุกง่ายๆนะทุกคนก็เลยต้องใช้ ความสามารถนิดนึงในการเก็บไข่มุกซึ่งตัวนี้ก็คือยังไม่ได้สุดความสามารถแค่นี้นะเราสามารถที่จะ ใช้ความสามารถให้มันครบถ้วนได้กว่านี้โดยการที่เราจะต้องไอเนี่ยทุกคนทับปลด quest ให้มันครบอยู่ที่128 quest ตอนนี้ผมปลดไปประมาณ100กว่ายังไม่ถึง128ก็คือ เราสามารถซื้อ mechasharkjira ได้โดยปลดล็อกให้ครบ90 quest อ่ะซึ่งผมอ่ะปลดล็อกมาถึง90 quest แล้วตอนนี้ผมมา100กว่า quest แล้วมันก็จะให้เราใช้ไข่มุก 6,000 ในการซื้อแล้วก็จะได้ครอบครองมันมาแต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษกว่านั้นคือถ้าเราครบ128 quest เราก็จะได้ skill พิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือการระเบิดตัวเองนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีนะถ้าจะแบบว่าใครอยากเห็นว่าระเบิดตัวเป็นยังไงก็สามารถไปดูในคลิปเก่าๆผมได้ผมเคยลงไว้ตอนที่เล่น ID เก่าอยู่นะทุกคนตอนนั้นผมก็เก็บครบจนแบบครบ128 quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ความสามารถก็คือมันจะทำการซูมระเบิดตัวไว้แล้วมันก็คือมันจะระเบิดตัวหลังจากที่เราใช้เลเซอร์เสร็จนะทุกคนแล้วทุกอย่างละแวกนั้นจะทำการระเบิดหมดเลยเว้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงพอสมควรนะเพราะว่ามันจะอยู่ใน area ตรงนั้นแล้วมันก็จะระเบิดไปหมดเลยทั้ง area โอ๊ยนี่เก็บไปก่อนนี่คือหีบสมบัตินะแล้วก็กิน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 ถ้าให้เทียบระหว่างตัวนี้กับ ชินชากิล่าผมก็ยังเชียร์ว่าตัว mechasharkjira จะเป็นหนึ่งในตัวที่ทำแต้มอาจจะไม่สู้ชินชากิล่านะแต่ถ้าเก็บไข่มุกง่ายผมว่าตัวนี้เก็บง่ายกว่าชินชากิล่านะ คือต้องแยกกันนะทุกคนระหว่างการเก็บไข่มุกง่ายกับ ตัวของ ทำแต้มง่ายก็คือถ้าใครแบบว่าอยากจะไปแข่งแต้มถ้ามันมีแบบว่ามี challenge ให้เราแข่งแต้มกับคนในบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะต้องไปเล่นฉลามตัวอื่นนะเพราะว่าถ้าแข่งแต้มจริงๆอ่ะตัวนี้อาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะทุกคน แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเก็บไข่มุกง่ายเอาแบบเก็บง่ายที่สุดในเกมแล้วก็แบบเล่นพลาดยากอ่ะเล่นในด่านเก็บไข่มุกพลาดยากก็คือตัวนี้จริงๆตัวนี้มันเก็บง่ายมากที่สุดแล้วผมว่าก็อย่าลืมทุกคนตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ควรจะมีนะทุกคนและควรจะมีเป็นอันดับแรกเลยเวลาเก็บไข่มุกนะก็คือผมไม่ได้ซื้อเจ้าฉลามแบบ Meltdown Shark หรือว่าฉลามอะไรใดๆนะเวลาผมเก็บไข่มุกได้ผมก็รีบพุ่งเข้ามาซื้อตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยคือใช้ 6,000 ไข่มุกแค่ไม่จำเป็นต้อง128 quest ก็สามารถเล่นมันได้เลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบว่าให้มันระเบิดตัวก็ได้ก็คือใช้แค่90 quest แล้วก็เอา 6,000 ไข่มุกเนี่ยซื้อมันมาแล้วเอามาเล่นผมก็แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วสำหรับการเก็บไข่มุกนะทุกคนแล้วเราก็จะเก็บไข่มุกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ไปซื้อฉลามตัวที่เราชอบนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการเล่นเกมนี้มีคนทำ <laughs> พูดผิดมีคนถามว่าทำไมผมถึงเก็บเจ้าฉลามได้ไวจังอะไรเงี้ยผมก็ตอบได้ตรงๆเลยว่าผมพยายาม กดดูโฆษณานะทุกคนเพราะว่าการกดดูโฆษณาเราก็จะได้คูณ2จากแต้มที่เราได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น เงินแล้วก็เป็นเรื่องของเพชรนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมเกลียดว่ะคือ quest นี้คือเราจะลด เลือดเราประมาณ 50% ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากซึ่งเราก็ไม่ควรที่จะเอาไว้นะทุกคนแล้วก็เตะออกโอเคตอนนี้ผมเจอเพื่อนแล้วว่ะ มาดูซิว่าเพื่อนเราโอ้โหโดนงับเดียวคือแตกเลยดิว่ะ ผมคิดว่าผมจะต้องใช้เวลาในการงับแต่โทษทีเมื่อกี้โกลัดอยู่มันก็เลยใช้เวลาเร็วในการกำจัดเรา mechasharkjira สีดำนะปุ๊บเราก็กิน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 เราไม่ได้เรียกว่ากินนะเราเรียกว่าทำลายดีกว่าตอนนี้ผมก็มาสู่ quest สุดท้ายแล้วก็คือเป็นโล่ทองคำนะทุกคนถ้าเราผ่านโล่ทองคำโอ้ยังพูดไม่ทันจบขาดคำเลยได้ quest จริงๆเดี๋ยวผมจะยอมใช้2เพชรเพื่อที่จะเปลี่ยนมันนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเราจะเล่นยากมากนะก็คือ quest ที่แย่ที่สุดของเกมนี้ก็คือ quest ลดเลือดนะทุกคนย้ำว่า quest ลดเลือดเป็น quest ที่แย่ที่สุดบนเกมนี้ อ่ะซึ่งใครที่เจอก็อย่าลืมกดเอาออกนะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่เราเล่นยากไปกว่าเดิมพอสมควรเลย quest อื่นยังพอรับได้แต่ว่า quest แบบลดเลือด 50% นี่ไม่ไหวจริงแล้วก็อันนี้คือไอ้ทุกคนที่ผู้คนเห็นหน้าจอเขียวๆก็คือมันจะเป็นการเหมือนเราจะเหมือนเขาจะให้เรากินไอ้จุดที่เขาวงอ่ะพอเรากินได้ใช่ปะมันก็จะได้เพชรมา1เพชรนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือหลักการทำงานของเจ้าอุปกรณ์ที่ผมติดมาเดี๋ยวผมท้ายเกมเดี๋ยวผมให้ดูว่าอุปกรณ์นั้นหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวทุกคนมันก็เวลาเรากินตัวของอะไรที่มันวงมันวงมันให้ก็มันเราก็จะได้เพชรมานะทุกคนอันนี้ผมพูดทุกคนจะเข้าใจว่าเนี่ย <laughs> ผมยิ่งพูดแบบยิ่งพูดไม่ค่อยเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ ขอโทษด้วยทุกคนผมพูดไม่เข้าใจยังไง อ่ะแล้วก็กินต่อไปเลยอันนี้คือ quest random boost หรือว่าเราจะไม่สามารถควบคุม boost เองได้นะคนแล้วก็ปล่อยจอยเลยทุกคนให้มันสุ่มมาให้นะทุกคนคือถ้าถามว่าตัวของอุปกรณ์ใหม่หูยอีกแล้ว ผมได้อีกแล้วอ่ะรอบนี้ผมจะไม่ใช้เพชรแล้วกันเพราะว่าถ้าใช้มันจะเปลืองเพชรนะทุกคนเพราะว่าใช้ตั้ง5เพชร บอกเลยว่าใช้เยอะเกินไปแล้วแหละแต่ว่าผมก็ใกล้จะจบเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเล่นให้มันจบนี่แหละผมว่าผมทำได้เว้ยโอเคพอเรากินฉลามหรือว่ากินอะไรที่แบบว่ามันวงไว้ให้แล้วมันก็จะได้เพชรนะ อันนี้ซึ่งดีมากสำหรับการฟาร์มเพชรนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะสุ่มๆแต่มันก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆนะไอผมจะเรียกว่าอะไรดีอะไออุปกรณ์ <laughs> สีเขียวอะ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกชื่อมันยังไงดีนะแต่อุปกรณ์นี้มันจะช่วยเราในการฟาร์มเพชรได้เป็นอย่างดีนะทุกคนฮะปุ๊บแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเก็บไข่มุกเพื่อที่จะซื้อตัวใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวในเร็วๆนี้แหละผมว่าเก็บไข่มุกได้ไม่น่านานนะทุกคนน่าจะเร็วๆนี้แล้วก็ splash part ผมก็จะเก็บครบจนเวลตันแล้วนะทุกคนนะตอนนี้แล้วก็นี่คนนักประดาน้ำอย่างเยอะก็คือเป็น quest ที่จะทำให้คนในทะเลนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยเอ้ยมันมาชนไม่แตกทีโอเคจนแตกแล้วเฮ้ยผมว่าผมจะตายว่ะผมจะตายว่ะโอ้เดี๋ยวมันมาเกิดเลยตรงนี้mechasharkjira เกิดเลยตรงนี้เฮ้ยผมไม่เคยเห็นมันมาเกิดนอกกรงนะคือมันไม่ใช่นอกกรงดิปกติมันจะมีถิ่นของมันอยู่แต่ว่าอยู่ๆมันก็ออกมาจากนอกถิ่นได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันแต่นี่ก็คือรอ quest ต่อไปเป็นไงบ้างฮะ quest ต่อไปโอ้เมกาโลดอนตัวอะไรอย่างใหญ่อะพี่ใหญ่ไปปะเฮ้ยทำไมผมกินมันไม่ได้อะเฮ้ย bug เหรอเกมนี้เดี๋ยวไม่ได้การแล้วผมว่ามัน bug หรือเปล่าอันนี้ผมสามารถที่จะกินเจ้า jellyfish หรือว่าแมงกะพรุนได้ทุกสายพันธุ์นะทุกคนใช่ปะวะหรือว่าไม่ใช่โอเคเดี๋ยวผมกด skill ก่อนคือเวลาเราเลือดใกล้หมดเราก็พยายามกด skill นะทุกคนพยายามเก็บ skill ไว้กดตอนใช้เมื่อเลือดเราเหลือน้อยๆนะถ้าเป็นอยู่ในช่วง late game นะทุกคนเพราะว่าตอนช่วง late game ตัวเราจะเลือดลดเร็วมากอ่ะแต่ถ้าเรามี skill ไว้ใช้งานแล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลือดไม่ลดเร็วอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ผมไม่รู้จะใช้คำไหนพูดเรียกว่าพูดว่าเลือดไม่ลดเร็วดีกว่าน่าจะก็จะเข้าใจกันง่ายกว่าโอเคตอนเรียบร้อยผมก็สามารถที่จะผ่าน quest จนถึงเสร็จสิ้นเรียบร้อยได้แล้วทุกคนแต่ผมจะใช้55เพชรในการกดคูณให้ได้320ไข่มุกนะทุกคนเรียบร้อยผมก็ได้มา400ไข่มุกแล้วก็บวกไปกับอีก80ไข่มุกด้วยการกดดูโฆษณานะทุกคนพอเราดูโฆษณาเสร็จปุ๊บมันก็จะได้มาเป็น480เพชรนะทุกคนอ่ะบอกเลยว่าอันเนี้ยก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราเก็บง่ายขึ้นนะทุกคน และเรียบร้อยตอนนี้ผมก็จะได้รับ 1,000 ไข่มุกจาก splash part แล้วทุกคนเพราะว่าผมเล่นจนถึง40แต้มแล้วทุกคนก็คือจนถึงอันสุดท้ายมา ก็สำหรับตัวนี้ผมขอสรุปเลยว่าเป็นหนึ่งยังเป็นหนึ่งในตัวที่เก็บไข่มุกได้ดีที่สุดในเกมนะทุกคน แล้วก็ยังเก็บแต้มได้ดีที่สุดในเกม ถึงแม้เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเวลให้ครบ 128 เพชรนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ 128 เพชร 128 นะทุกคน ก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะคนแต่ถ้าใครอยากได้ซูมแล้วก็ระเบิดตู้ม ตอนตบท้ายก็สามารถที่จะปลดล็อกเก็บ quest ให้ครบ 128 quest นะทุกคน แต่ผมว่า 90 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้บอกเลยว่าอีกไม่นานแน่นอนทุกคนที่คนกำลังรอคอยเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บไข่มุกให้ได้10,000ไข่มุกไม่ใช่ 1,000 10,000 ไข่มุกแล้วก็มาซื้อเจ้าตัวนี้ผมก็อยากได้มันมากเลย Under Sharker บอกเลยว่ามันโคตรเท่แม่งเท่ระเบิดไปเลย แล้วก็สำหรับเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากทุกคนสำหรับฉลามมือใหม่นะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าฉลามไซส์ใหญ่ๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยคิดว่ามันจำเป็นสักเท่าไหร่นะทุกคน แต่ถ้าแบบว่าใช้ฉลามเริ่มต้นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าติดไปเถอะทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยให้เราทำ damage หรือว่าสร้างความเสียหายได้ดีขึ้น แล้วก็ได้เยอะขึ้นนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย